เอ็มบัปเป้ควงจูดยิงกระฉูดเก็บ 3 คะแนน พร้อมกันที่บาเยิร์นกับปารีสก็ยิงฉีดจนคว้าชัย และฟุตบอลคู่อื่นทั้ง FA คัพ กัลโช่ลีกเอิง ไทยลีก 1 และไทยลีก 2 ทั้งหมดนี้ไปดูกันในผลฟุตบอลเมื่อคืนประจำวันที่ 30 มีนาคมครับ มาเริ่มกันที่ผลการแข่งขัน FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย 2 คู่แรกครับ เป็นทางฟูแล่มแพ้กับทางคริสตัลพาเลซไป0-3 จากการทำประตูของทางเอเบริชีเอเซ อิสไมลาซา และก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับ ส่วนทางฝั่งไบรตันนั้น เสมอกับฟอเรสต์ในเวลาไป0-0 ครับ และก็ไปโดนจุดโทษ เป็นฟอเรสต์ที่ชนะมา4-3 ซึ่งทั้ง 2 ทีมครับจะต้องรอว่าผลการแข่งขันในวันนี้ระหว่างทางเปรสตันนอตเอ็นที่เจอกับแอสตันวิลล่าและก็บอร์นมัธกับแมนซิตี้นั้น ทีมไหนจะเป็นคู่แข่งในรอบต่อไปของพวกเขา มาต่อกันที่การแข่งขันลาลิกาสเปนนัดที่ 29 ครับ โดยที่คู่แรกครับทางฝั่งของเรอัลมาดริดชนะทางเลกาเนสไป3-2 จากการทำ2ประตูของคิริยันเอ็มบัปเป้และก็จูดเบลลิงแฮมครับ อาราเบสแพ้กับทางลาโยไป0-2 เอสปันยอลเสมอกับแอตมาดริดไป1-1 เรอัลโซเซดาดชนะทางเรอัลบายาโดลิดไป2-1 ทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้ครับอันดับ 1 ยังคงเป็นของบาร์ซ่ามีอยู่ 63 คะแนนและแข่งน้อยกว่า ส่วนทางมาดริดครับก็มี 63 คะแนนเท่ากัน อันดับ 3 แอตเลติโกมาดริดครับมี 57 คะแนน อันดับ 4 แอตเลติกบิลเบามี 52 คะแนน อันดับ 5 และอันดับ 6 ครับมีคะแนนเท่ากันที่ 44 คะแนน ก็คือทางเบียเรอัลและก็เรอัลเบติส ขณะที่อันดับ 7 และอันดับ 8 ก็มีแต้มเท่ากันที่ 40 คะแนน โดยที่เป็นทางลาโยและก็มายอร์กา อันดับ 9 เซลตาบิโกครับมีอยู่ 39 คะแนน อันดับ 10 เรอัลโซเซดาดมี 38 คะแนน ขณะที่ผลท้ายตารางณตอนนี้ ทีมที่สุ่มเสี่ยงครับก็ยังคงมีถึง 5 ทีม ได้แก่อันดับ 15 ครับเอสปันยอลมีอยู่ 29 คะแนน อันดับ 16 บาเลนเซียมีอยู่ 28 คะแนน อันดับ 17 และอันดับ 18 ครับมีแต้มเท่ากันที่ 27 คะแนน เป็นชางอาราเบสและก็เลกาเนส ขณะที่อันดับ 19 ครับมีอยู่ 25 คะแนนเป็นลาสพามัสอันดับ 20 บายาโดลิดค่อนข้างจะมีโอกาสสูงที่จะตกชั้น มีอยู่เพียงแค่ 16 คะแนนครับ โดยที่อันดับดาวซัลโวนะตอนนี้อันดับ 1 ยังคงเป็นของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ยิงประตูไปถึง 23 ลูก ขณะอันดับ 2 ครับเคลิยันเอ็มบัปเป้ตามมาติดๆยิงประตูไป 22 ลูก อันดับ 3 เป็นอานเตบูดิเมียครับจากโอซาซูน่าที่ยิงประตูไป 15 ลูก มาต่อกันที่การแข่งขันกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดที่ 30 ที่ทางยูเวนตุสครับเปิดบ้านชนะทางเจนัว1-0 จากการทำประตูของทางเคนันเยลดิสเลเช่แพ้กับทาง AS โรม่าไป0-1 จากการทำประตูของทางอาเตมโดฟวิกเวเนเซียแพ้ทางโบโลญญาไป0-1 โคโมเสมอกับเอมโปลีไป1-1 ทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้ครับอันดับ 1 เป็นของอินเตอร์มิลานที่มี 64 คะแนน อันดับ 2 นาโปลีมี 61 คะแนน อันดับ 3 อตาลันตามี 58 คะแนน อันดับ 4 โบโลญญามี 56 คะแนน อันดับ 5 ยูเวนตุสมี 55 คะแนน อันดับ 6 โรม่ามี 52 คะแนน อันดับ 7 ลาซิโอมี 51 คะแนน อันดับ 8 ฟิออเรนติน่ามี 48 คะแนน อันดับ 9 เอซีมิลานมี 47 คะแนน และอันดับ 10 อูดิเนเซ่ครับมีอยู่ 40 คะแนน ในขณะที่ตารางโซนท้ายนั้นก็มีทีมสุ่มเสี่ยงอยู่ถึง 6 ทีมด้วยกัน โดยที่อันดับ 15 ครับเป็นทางกายาลีที่มีอยู่ 26 คะแนน อันดับ 16 ปาม่ามีอยู่ 25 คะแนน อันดับ 17 เลเช่มีอยู่ 25 คะแนน อันดับ 18 เอมโปลีมีอยู่ 23 คะแนน อันดับ 19 เป็นทางเวเนเซียครับที่มีอยู่ 20 คะแนน และอันดับ 20 เป็นมอนซาที่มีเพียงแค่ 15 คะแนนเท่านั้น พร้อมกับที่อันดับดาวซัลโวนะตอนนี้อันดับ 1 ครับเป็นของมาเตโอเลกกี้จากแอตแลนตาที่ทำประตูไป 22 ลูก อันดับ 2 เป็นมอยเซ่คีนจากฟิออเรนติน่ายิงไป 15 ลูก และก็อันดับ 3 มาคุสตูลานครับจากอินเตอร์มิลานทำประตูไป 13 ลูก มาต่อกันที่การแข่งขันในบุนเดสลีกาเยอรมันนัดที่ 27 ครับที่ทางบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านชนะทางซังเปาลีไป 3-2 จากการทำประตูของแฮร์รี่เคนและก็ 2 ประตูจากลีลอยซาเน่ครับเหมือนเช่นกลัดบักชนะทางอาร์เบไลซิกไป 1-0 โวบลวกแพ้กับทางไฮเดนเฮมไป 0-1 ฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านเสมอกับเอาบลวกไป 1-1 โอสไตคิวแพ้กับทางเวเดเบเบนไป 0-3 ไอทรัลแฟรงก์เฟิร์ตชนะทางสตุตการ์ดไป 1-0 ทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้อันดับ 1 ครับยังคงเป็นของบาเยิร์นที่ 65 คะแนน อันดับ 2 เลเวอร์คูเซ่นมี 59 คะแนน อันดับ 3 ไอทรัลแฟรงก์เฟิร์ต 48 คะแนน อันดับ 4 ไมซ์ 05 มีอยู่ 45 คะแนน อันดับ 5 กลัดบักมีอยู่ 43 คะแนน อันดับ 6 ไลซิกมี 42 คะแนน อันดับ 7 ไฟบวกมี 42 คะแนน อันดับ 8 เอาบวกมีอยู่ 39 คะแนน อันดับ 9 วอฟบวกมีอยู่ 38 คะแนน และอันดับ 10 สตุตการ์ดมีอยู่ 37 คะแนน ขณะที่ในโซนตกชั้นนั้นยังมีอยู่ 4 ทีมที่ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วง อันดับ 15 ครับเป็นซังเปาลีที่มีอยู่ 25 คะแนน อันดับ 16 ไฮเดนเฮมมีอยู่ 22 คะแนน อันดับ 17 โบคุมมีอยู่ 20 คะแนน และอันดับ 18 โอสไตคิวมีอยู่ 17 คะแนนครับ โดยที่ดาวซันโวนะตอนนี้อันดับ 1 เป็นของแฮร์รี่เคนครับทำไป 22 ประตู อันดับ 2 แพทริกชิกจากเลเวอร์คูเซ่นทำไป 17 ประตู อันดับ 3 โจนาธานเบิร์คาร์ดจากไมซ์ 05 ทำไป 15 ประตูครับ มาต่อกันที่การแข่งขันในลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ 27 ที่ทางแซงเอเตียนครับแพ้กับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงไปถึง 1-6 จากการทำประตูของทางกอนซาโล รามอส ควีชาสเควรัสเกเลีย แอสซอนดูอา เจาเนเวส และอิบราฮิม เอ็มบาเย่ครับแหลงเปิดบ้านชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ไป 3-1 และโมนาโกชนะทางนีสไป 2-1 ทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้ครับอันดับ 1 เป็นของเปเอสเชที่มีอยู่ 71 คะแนน อันดับ 2 โมนาโกมีอยู่ 50 คะแนน อันดับ 3 มาร์เซย์มีอยู่ 49 คะแนน อันดับ 4 นิสมีอยู่ 47 คะแนน อันดับ 5 สตาร์บวกมี 46 คะแนน อันดับ 6 ลียงมี 45 คะแนน อันดับ 7 ลิวมี 44 คะแนน อันดับ 8 ลองมี 39 คะแนน อันดับ 9 แบรสมี 37 คะแนน และอันดับ 10 ตูลูสมี 34 คะแนน ขณะที่ในโซนตกชั้นครับอันดับ 16 เป็นของเลออาฟมีอยู่ 21 คะแนน อันดับ 17 แซงเอเตียนมีอยู่ 20 คะแนน อันดับ 18 มงปริเย่มีอยู่ 15 คะแนน โดยที่อันดับดาวซัลโวณตอนนี้อันดับ 1 ครับเป็นของอุสมานเดมเบเล่จาก PSG ที่ทำไป 21 ประตู อันดับ 2 เป็นเมสันกรีนวูดจากมาร์เซย์ครับ 15 ประตู และอันดับ 3 โจนาธานเดวิสจากลิวทำไป 14 ประตูครับ มาต่อกันที่การแข่งขันไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกหรือไทยลีก 1 นัดที่ 27 ครับที่ทางบุรีรัมย์ชนะทางระยอง FC ไป 2-1 จากการทำประตูของทางลูคัสคริสพิมและก็สุพนัทเหมือนตาครับนครราชสีมาแพ้กับทางเชียงรายไป 1-4 อุทัยธานีเสมอกับ BG ปทุมไป 1-1 หนองบัวพิชยะเสมอกับสุโขทัยไป 1-1 ทำให้ตารางคะแนนครับอันดับ 1 เป็นของบุรีรัมย์มี 64 คะแนน อันดับ 2 แบงคอกมีอยู่ 54 คะแนน อันดับ 3 BG มีอยู่ 46 คะแนน อันดับ 4 ราชบุรีมี 43 คะแนน อันดับ 5 การท่าเรือ 40 คะแนน อันดับ 6 ประจวบมี 37 คะแนน อันดับ 7 เมืองทองมี 35 คะแนน อันดับ 8 อุทัยมี 34 คะแนน และอันดับ 9 สุโขทัยครับมี 34 คะแนน ขณะที่โซนท้ายนั้น 2 ทีมที่น่าเป็นห่วงนะตอนนี้ครับคืออันดับ 15 อย่างนครปฐมที่มีอยู่ 21 คะแนน และอันดับ 16 อย่างขอนแก่นที่มี 12 คะแนนครับ มาต่อกันที่การแข่งขันไทยแชมเปี้ยนชิพหรือว่าไทยลีก 2 นัดที่ 30 ที่สุพรรณบุรีครับเสมอกับทางลำปาง 1-1 นครศรียูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ชัยนาทฮอลบิลไป 0-1 โปลิสเทโรเสมอกับทางมหาสารคามไป 1-1 และเกษตรศาสตร์ชนะทางศรีสะเกษไป 1-0 ทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้อันดับ 1 ครับเป็นของอยุธยามี 53 คะแนน อันดับ 2 แพร่มีอยู่ 53 คะแนนเท่ากัน อันดับ 3 ชลบุรีมี 51 คะแนน อันดับ 4 ดราก้อนปทุมวันมี 46 คะแนน อันดับ 5 มหาสารคามมี 43 คะแนน อันดับ 6 เกษตรศาสตร์มี 43 คะแนน อันดับ 7 ลำปางมี 41 คะแนน อันดับ 8 บางกอก FC 41 คะแนน อันดับ 9 ศรีสะเกษ38 คะแนน และอันดับ 10 นครศรีมี 37 คะแนนครับขณะที่ตารางในโซนท้ายนั้นคะแนนค่อนข้างจะสูสีครับ อันดับ 14 อีสานพัทยามีอยู่ 29 คะแนน อันดับ 15 ชัยนาทฮอร์บิลมีอยู่ 28 คะแนน อันดับ 16 ตราดมีอยู่ 26 คะแนน อันดับ 17 สุพรรณบุรีมีอยู่ 22 คะแนน และก็อันดับสุดท้ายครับเป็นทางสมุทรปราการที่ตอนนี้ทีมมีปัญหาครับและก็โดนแบนจนห้ามแข่งไป และนี่คือผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจทั้งหมดในค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เป็นวันที่สดใส โชคดีกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคน ขอบคุณครับ